สวัสดีจ้า สวัสดีจาก อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศเช้านี้ หลังจากแม่ข่อยมายาม พี่น้องมายามพุ่นนะอาหารการกินข่อยมื้อนี้โอ้ยนั่งกินข้าวเสร็จ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสุภูสุคน
สวัสดีจ้า
ต้องออกสื่อเด้เนาะบักลาบ่กินข้าวแล้วโมบ่อันนี้กินข้าวแล้วแล้ว มาเบิ่งบรรยากาศกินข้าวข่อย ซุปหน่อไม้พี่น้องจ้า คุณน่ะ
เอาเปิ้ล เลยว่าแน่แกงมาไหม โอ้แกงนั่นแหละ ลืมมันเลยมีสุดก่อนลืมแกง
แคบหมูอ่างเพิ่นให้บักลาแคบหมูเบ้ยแคบหมู แคบหมูเทลงเลยนี่
เสียดายมันบ่เป็นหยัง
กินบ้านๆจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง
มีอันหนึงก็เหลือลืมอันหนึง
ข้าวเหนียวเป็นติ๊บเป็นติ๊บ
โอ้ยเขาก็ตั้งบ่เฮ็ดเผ็ดก็ย่านจะกินบ่ได้
มาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้องจ้า
เอาบ่ กับพี่ผงก็มี จังเลยนะ ผู้เดียว
แซ่บบ่แม่กินข้าวแซ่บมาเด้อกินข้าวพี่น้อง
อยู่ว่า ไอ้จานเจ้าก็บ่ว่า
กินคำใหญ่
กินคำใหญ่ๆคำปมๆจังแซ่บเออ
โอ้ คือตักพะโล้สิบ่ละล่ะ
บ่เผ็ดก็บ่พริกยายเจียงพริกปลอดสาร
โอ้ยกินเผ็ดในตักใส่ตักใส่
พริกอันนั้นพริกถอดต้น ก็บ่ได้ฉีดยามันบ่เป็น
กินข้าวกับซุปหน่อไม้
ผู้ใดไปคือเด็
เขาไม่หลักอะไรกัน เอายาไปคุณแม่น้องไม้
เอาแกงหน่อไม้แม่เพิ่นว่า
น้องไม้
แม่เพิ่นเอาไปตั้งหุ่นจานนึง
อันเอาไปทางหุ่น อยู่ไกลอัน
เอาพูดมากเลย สวามีเพิ่น นางพักกัน
เนาะ กูจะดูดู ออกมึง
พ่อใหญ่เราก็บ่กินพร้อมหมู่บ่ให้หอยน้ำกินแล้ว พี่พักผู้ใดจะพักบอกนะ
แต่มาเอาไปไว้ไกลเลยสุดทำไม
เอาไปทั้งหุ่นโลดเอาไปโลด
ก็ไปหุ่นจานนึง ไปหุ่นจานนึง ฮะ บ่ได้กินกันซุปหน่อไม้
อุ้ย
ครับจ้ะ
ฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว
คนงานก็ต้องออกซื้อนะแม่
ฉันมานั่งอยู่ตรงกลาง
ปลาหมึกคุณหลานเป็นคนอบตัว คุณหลานไอ้นิ้วเป็นคนอบบ่รู้คือกันว่าจังได๋
สุกอยู่อันอยู่
กินข้าวใหญ่ๆปมๆจังแซ่บ
อืม ก็ยังมันดัก
ได้ที่
มันแลนผ่านไฟนะปะเออ
อบเอาได้นี่ก็ให้
พวกนั้นบ่ถึงทุบหน่อไม้
โอ้ยจวบมันบ่กินดอก
ตับเอียงวะ
มาอยู่
คุยคำใหญ่ๆ อุ้ยแม่ข่อยแซ่บจ้า
แซ่บจ้า
แม่ข่อยอายุเท่าใดล่ะปีนี้คุณแม่
72จ้า
72แล้วจ้า 72 แล้วกินข้าวแซ่บคือเก่า
97 97 97
ท่านสมัยแล้วก็กลับมาสวัสดีจ้าแล้ว
<laughs> บ่ได้เด้
ท่านสมัยเนี่ยเพิ่นเบิ่งดูน่ะ
ลูกต้องออกซื่อ
คุณเลือกคุณมาละ
เดี๋ยวข่อยจะใส่แว่นตาให้พี่น้องจ้ะ
บ่เห็นหุ่ง
ลงไปหาพ่อเพิ่นดอก
อื้อว่ะ หัวมันยัง
จะมาดำแต่อันใดดำๆ
หมุนอยู่เลย
อันนี้มันกรอบ
กับเกี่ยวไปเด้อ
ลงมาหัวมันยังอยู่
อยู่อันนี้เก่าแล้วมั้ง
บ่ลุกเลย
แม่จับขึ้นมากอดนอนกอด
แซ่บบ่นี้บ่ได้กินโดนเนาะ
กดกิน อืม ถ้าเหลือมันบ่ค่อยอันนี้กินให้มันหมดกินใหม่
เหนียวผักเอ้า อุ้มใจผู้ใดมากินบักเขือเอาแต่แม่
ที่แรกก็ว่า เขียน ซุปบะเขือแหละเร็ว
เสียงเครื่องตัดหญ้า
กล้วยย้ายควรออกตั้งแต่ตีเที่ย
เราบอกเขาอยู่ตัวไปซองมือเด้อตะกล้วยมันนั่นแก่แล้วตัดมา
มันแพง
บ่มถิ่มแล้วว่ะ พยายามไปซองอยู่
อุ้ยลูกกินนั่นแกงใหม่ทีเนาะ
พริกนึง
ทำตัวหลายเอาตัว
นี่ตั้งแต่บักแตงแต่บักกล้วย
ผู้หลังตรงไหนมันสร้างเหล่านี้ปวดหัว
มาจอดรถทาง ได้ย้ายสิมา
เอาจะเอาอย่างไปฝากคน
ห้องรถ
แล้วทำไมก็ขึ้นหม้อ
อ๋อ
ของมากคน
เจอไหม
ย้ายใจว่าป้ามันยังมีอยู่แต่หมดย้ายอยู่เนาะ แต่นานเนี่ยนะมันมาออกว่า
กูเลยจะนั่งเอาเข้าปาก อย่าใส่กล่องไว้เด้อคนสิเวียนหัวเนาะ
ท่านผู้ชมสิริน
ถ่ายหลายๆมุมได้ไหม อย่าเอาแต่ป่าเนี่ย
เพิ่นตัวเขามันเลยอะ ตัวเขาไว้
พี่ ป้าจิ้มกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บ ปลาพรปลาพรนะเออปลาพรนะ
จะป่าจะ ร้านเป็นงูที่เลย
เอาซื้อป้าบ่ล่ะ พูดแต่ปลาจิ๋วสิ
อะไรอยู่
บ่ใส่มัน บ่เป็นทรงอันใบทรงผู้เฒ่าน่ะนะ
มานี่เอามานี่เอามานี่
นั่นสุดเด็ด มันเป็นผ้าฝ้ายมันต้องรีดน่ะนะ
มานี่ นี่
เออ
เก็บ เก็บเก็บ
เออเออไปไว้ใส่หน้าหนาว
เฮ้ยมีหมวกนั่นบ่
นี่ไง
พอดีเลย
มีอยู่เออหมวกไปใส่ไว้น้ำใส่เล่นน้ำมันร้อน
มีหมวก
อันนั้นเสื้อคลุมซื่อๆดอกเจเอาใส่เป็นเสื้อกั๊กเสื้อหยังทางในนั่นนะเออ
อยู่
บ่เป็นเหมือนเรื่องสีเหลืองซื่อดอก
นั่นดอกไล่ดอกอะไรจี้
มันแบบนั้น
นี่เด้นี่นี่นี่
เพิ่น
อันนี้มันใหญ่แฮงสำหรับฉันฉันใส่บ่ได้
นี่ได้ได้
เราใส่อันนั้นคือใส่กะไอ้
เนี่ยตัวนั้นมันใหญ่แฮงเปิ้นฉันใส่บ่ได้
นี่ไงกางเกงยีนนี่ นี่นี่
เจ้นั่นใส่ได้บ่นั่น
แมนอยู่
เนี่ยใส่ใหญ่เธอได้อยู่ดอกตัวนั้น
ได้
เพิ่นใส่บ่ได้ดอกตัวใหญ่
เออมันตัวใหญ่สำหรับฉันฉันก็ใส่บ่ได้
มันแม่นบอกว่าคือจังอัน
ใหญ่
ฉันสั่งมาผิดไซส์ไงจะว่าพ่อใหญ่เลาเซาให้สั่งออนไลน์
เออยังบ่ได้เบิ่งเดียวเบิ่ง
แม่นอยู่
สั่งมาบ่ได้ก็บ่ได้เออ
เอาสั่งมามันคนละ
ลองใส่ดู
ลองเบิ่ง
ใส่ได้อยู่
นี่เด็ก
เสียดายเนาะกันใจบ่ได้
อืม
แนวนั้นก็ไล่ดอกให้เจ้เพิ่นนั่น
ยังมา
คุณป้า
โอ้เสื้อบ่อันกระดงกระดุมบ่อันนี้เนาะ
ส่งคุณป้า
ยังทันได้อยู่
เออก็ยังว่ามันใหญ่ฉัน
นั่น
ซื้อมาใหม่ๆ
ซื้อมามันใหญ่ฉันใส่บ่ได้
เออ มาจากไหนอะหมอ
ฉันสั่งออนไลน์จะมาพ่อใหญ่เลาจ่มให้ฉันอยู่นี่
เอ้ยใส่ไปขายใส่กรอกเขาน่ะ
เอาค่ะ
โอ้ยสูหาว่า
นั่งสบายมันเป็นผายืนนี่ว่ะ
เออเพิ่นได้กางเกงใหม่พุ่นเด้พุ่น
สบาย เออได้เสย
ได้เสยใส่ได้เสยได้บ่เปิ้นเจ้าได้บ่
พอดี ไปไหน
เกง
ไปไหน
เอออันใดบ่ได้ก็บ่ต้องเอาไปก็ได้เอา
ไปพี่นิวอาบน้ำมั้ง
ไว้ใส่ถังไว้ให้หมู่เพิ่นบริจาค
แม่น
เออ